ค่ะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยหมวยก็ออกจากแพลทินัมประตูน้ำมาแล้วค่ะก็ ช้อปปิ้งได้ของมานิดหน่อยแล้วตอนนี้อยู่ที่ ตลาดนัด Jodd Fairs จ๊อดแฟร์เป็นตลาดนัดที่อยู่หลังเซ็นทรัลพระราม 9นะคะถนนรัชดาเพิ่งมาเปิดไม่นานนะคะก็ตลาดเนี้ยเหมือนตลาดคล้ายๆตลาดนัดรถไฟอ่ะ ความรู้สึกของตัวเองนะ ร้านเนี่ยเปิดอยู่ประมาณสักเริ่มเปิดจริงๆอ่ะตามที่บอกประมาณ 5 โมงเย็น ตอนนี้ประมาณสัก 4 โมงครึ่งก็ร้านเริ่มทยอยเปิดเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า มีร้านอาหารอะไรบ้าง ถ้าจอดรถนะคะทุกคนสามารถจอดรถได้ที่เซ็นทรัลพระราม 9นะคะทุกคน เดี๋ยวตามหมวยมาค่ะไปดูร้านกัน ช่วยระวังรถ นี่เหมือนจะแนวของกินนะ ไข่ข้นล้นจาน แม่กองเล้งแซ่บอันนี้เล้งแซ่บ ก็มีปังไส้ทะลักเลยเนี่ยยังไม่มาขาย พี่อันนี้ก็ดูน่ากินนะดูแซ่บๆเนี่ย อยู่เดินไปดูข้างในก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเนอะ เหมือนซอยเนี้ยเป็นแนวของคาว กินอ่ะเพราะว่ามีเป็นร้านนั่งกินเยอะมาก พี่อันเนี้ยก็อยากซื้ออ่ะ
เออน่ากินอ่ะ
ช่วยไหมอ่ะ
เอาไหม
เอา เก็บได้กี่วัน เก็บได้กี่วันนะคะ
เก็บไว้ได้เดือนหนึ่งครับแต่ก็คือถ้าลูกค้ากินไม่หมดนะครับปิดฝาไว้อากาศไม่เข้าอย่างเงี้ยคือเก็บได้นานเลยครับ
ทุกคนคะเนี่ยหมดก็ไปซื้อส้มตำ พี่อุ้ยเท่าไหร่นะ60 บาท แล้วก็ขนมเบื้อง40 บาท ส้มตำนี่เมื่อกี้จบไปแล้วนะทุกคน โอ้โหปูปลาร้าแซ่บเวอร์ กินนี่ปากเจอแล้วเนี่ยทุกคน แล้วก็ ขนมเบื้องเนี่ยอร่อยนะกรอบ กินคือทุกคนกินไหมกินเนี่ยเรากินส้มตำจบไปทีใช่ปะแล้วก็ไปกิน ขนมเบื้องทีคือไม่ได้สนใจแล้วแม่งกินข้าวเสร็จกว่าอันนี้ไม่มีแล้วแต่อารมณ์เลยเหมือนเราทำคลิปอะ ตามคนทำ อร่อยอันนี้กรอบมากทุกคน เนี่ยกำลังกินว่าพี่อุ้ยบอกว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด็ด โหยหมวยอยากจะไปกินเดี๋ยวขอกินนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อต่อทุกคน กินให้มันสุดไอ้กินให้มันสุดหยุดที่ความอ้วนไหมไม่หยุด <laughs> ต่อค่ะ เดี๋ยวเราดูต่อนะว่าเราจะกินอะไรต่อ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่บอกว่าอร่อยมาก จริงๆถามเขาว่าร้านน่ะชื่ออะไรร้านน่ะชื่อเชฟตุ๋ยเรนเจอร์จริงๆเขาขายพวกซี่โครงหมูแต่ว่าเนื่องจากแบบ เศรษฐกิจโควิดไม่ดีเขาก็เลยกลับบ้านแล้วก็ได้สูตรมา เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าโฮเดียมเดียมเนื้อหมู เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นไม่ใช่เหรอ ชื่ออะไร ไหนเล่าซิโฮเดียมเดียม มันคือหม้อไฟนี่ใช่ไหม โฮเดียมเดียม
มันคือตุ๋ยเรนเจอร์ที่เคยอยู่ตลาดรถไฟ
ใช่ มันคือตุ๋ยเรนเจอร์ที่เขาขายพวกซี่โครงเขาก็มีขาย แต่เนื่องจากโควิดอ่ะ แล้วก็เลยถามเมื่อกี้เนี้ย โฮเดียมเดี่ยมอ่ะ เป็นสูตรเนี้ยค่ะ เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะคะ เป็นสูตรโบราณเขาบอกว่าเป็นสูตรที่สืบทอดมา 80 ปี แต่อันเนี้ยเหมือนกับพี่อุ้ยสั่งเป็นเนื้อหม้อไฟ แล้วก็สั่งแบบให้เขาลวกเส้นหมี่มาให้ หม้อไฟอันเนี้ยคือ 250 บาทนะคะหม้อหนึ่ง พี่อุ้ยหมวยชิมได้ไหม
ชิมอะไร
ร้อนมาก
มันมาจากภาษาไหหลำ
ภาษาไหหลำแต่อธิบายซิร้านชื่ออะไรนะ
ใช่ครับ โคแปลว่าน้ำซุป
โฮแวลซุป
เดียมเดียมแปลว่าหวานเป็นน้ำซุปที่หวาน
อ๋อ น้ำซุปที่หวาน อ๋อโฮเดียม
โคเดียมเดียม
โฮเดียมเดี่ยมเรียกยากจริงๆ ขอบคุณนะคะ ไปถามร้านไงด้วยความสงสัยของหมวย เขาก็ไปคุยกันใหญ่เลยเว้ย แม่งมายังไงวะ โฮแปลว่าน้ำซุป เยี่ยมเดี่ยมแปลว่าหวานก็คือน้ำซุปหวานก็คือมันเป็นเนื้อตุ๋นหรือหมูตุ๋นที่เป็นมีน้ำซุปหวานสูตรโบราณเห็นไหม เรากินแล้วเราก็ต้องหาความรู้เปล่าหรอกหมวยสงสัยชื่อมันอ่านว่ายากมากแต่ภาษาอังกฤษมันเขียนเหมือนกันว่าโฮเดียมเดียมใช่ไหมคะแต่ภาษาไทยอ่ะเราก็จะมีตัวอักษรพยัญชนะวรรณยุกต์ที่ผันได้มันก็จะอ่านว่าโฮเดียมเดี่ยม เนื้อตุ๋นน้ำซุปหวานเอาละเว้ยหมวยชิมก่อนนะนี่ยังไม่ปรุงนะขอชิมแบบ
ไปชิมชิม
จริงๆถ้าปรุงอีกนิดนึงอ่ะจะไอ้นี่นะแต่น้ำซุปถ้ากินเปล่าๆแล้วแบบซดน้ำซุปแล้วถ้าคนแบบไม่กินรสจัดมากอ่ะโอเค ดีค่ะ จริงๆอ่ะอยากกินอันนี้ด้วยนะแบบว่าที่ของเชฟตุ๋ยแรนเจอร์อ่ะมันจะเป็นซี่โครงพี่บอกไอ้หมวยมึงกินให้หมดก่อนแล้วค่อยสั่งเดี๋ยวถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวค่อยสั่งนะขอกินก่อนนะคะ ทุกคนคะนี่ ดูทุกคนดูไม่เหลือแล้วเหลือแต่น้ำ อร่อยมากอร่อยจริงๆทุกคน เนื้อเนี่ยนุ่มมาก เราสั่งทั้งเนื้อสดเนื้อตุ๋นนะคะลูกชิ้นเนื้ออร่อยมาก แล้วก็บะหมี่ไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยนะทุกคนแต่ว่ากินไปเยอะเส้นบะหมี่อ่ะที่เป็นบะหมี่เส้นแบนๆมันหายากนะอร่อย ก็ร้านเนี้ยแนะนำนะคะ มันอยู่ที่ ตลาด จอร์ดมาร์เก็ตนะคะ อยู่ร้านนี้ของร้านเชฟตุ๋ยลันเจอร์นะคะ นอกจากขายซี่โครงกระดูกซี่โครงหมูแล้วนะคะ ก็ยังมีเนี่ยค่ะ โฮเดียมเดี่ยมเห็นไหมโฮเดียมเดี่ยมน้ำซุปหวานมีทั้งหมูตุ๋นและเนื้อตุ๋นแนะนำมาทานนะคะ ยังไงหมวยกับพี่อุ้ยก็ฝากคลิปสั้นๆนี้แบบวันเบาๆ ช่วงนี้หมวยเครียดพี่อุ้ยก็เลยบอกหมวยหมวยไปเดี๋ยวพี่พาไปหาอะไรอร่อยๆกินได้ออกจากบ้านบ้างก็อาจจะ relax บ้าง หมวยก็ฝากคลิปคอนเทนต์นี้นะคะเบาๆของหมวยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ Channel Amazing YingThai ด้วยไปละค่ะ
ขอโทษนะคะ ร้านอยู่ตรงไหนอะคะ
อันนี้เหรอคะ ซอยไหนวะพี่จำไม่ได้อ่ะ
Shiver in the dark, it's raining in the dark.